ปล่อยนะ หนูไม่กลับพ่อเลี้ยงจะลวนลามหนู แม่ช่วยด้วย
Stop it! Let her go!
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะ หนูไม่กลับ
กลางความเงียบงันของราตรี ทุ่งนาผืนนี้กำลังเป็นพยาน การต่อสู้ของชีวิตหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ยามรัตติกาล ความมืดมิดกลืนกินทุกสรรพเสียง เหลือเพียงความเงียบงันที่น่าพรั่นพรึง ณ ถนนเปลี่ยวแห่งยโสธร โชคชะตากำลังเล่นตลกกับชีวิตอันเปราะบาง ความหวาดกลัวเข้าครอบงำ ในขณะที่แรงปรารถนาอันมืดมิดกำลังคืบคลาน ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือแรงกดดันที่บีบคั้นณจุดที่ความหวังกำลังจะดับลง ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้อง ในมุมมืดที่ความรุนแรงก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ในค่ำคืนนี้ หัวใจดวงน้อยดิ้นรน เพื่ออิสรภาพที่อาจไม่เคยได้มา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ท่ามกลางความมืดมิดของชนบทไทย ที่ความจริงอันโหดร้ายกำลังเปิดเผย เมื่อ10 ปีก่อน เรื่องราวเช่นนี้อาจเคยเกิดขึ้น โปรดจงเป็นพยาน การเริ่มต้นของบททดสอบครั้งสำคัญกำลังจะปรากฏแก่สายตาคุณ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เมื่อแสงแห่งวันใหม่มาเยือนบนถนนดินแดงสายนี้ แต่แล้วในความมืดมิดนั่นเอง แสงแห่งความหวังก็ได้ปรากฏขึ้น
หยุดนะ ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้
ชายชราผู้มาจากความมืดมิด และพ่อเลี้ยงผู้เต็มไปด้วยความโทสะ ต่างยืนประจันหน้ากันกลางถนนดินแดง เอก แม้จะชราแต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ในขณะที่พ่อเลี้ยงก้าวเข้าหาด้วยท่าทางคมคูไหม ผู้เหนื่อยล้าจากความหวาดกลัวค่อยๆทรุดลงกับพื้น
มองดูการเผชิญหน้าเบื้องหน้า ด้วยหัวใจที่บอบช้ำ
ไอ้แกอย่ามายุ่ง
แกนั่นแหละที่ต้องหยุด
มึงต้องโดนแน่
เมื่อการเจรจาไร้ผล มีเพียงการกระทำเท่านั้น ที่จะตัดสิน
การปะทะเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว เอกแม้จะสูงวัยแต่กลับเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไว เขาสามารถหลบหมัดของพ่อเลี้ยงได้อย่างเฉียดฉิว และเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้ด้วยวิชาที่สั่งสมมานานปี
เพียงชั่วพริบตา เอกก็เผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ เขาหลบหมัดของพ่อเลี้ยงได้อย่างคล่องแคล่ว และโต้กลับด้วยศอกที่ทรงพลัง กระแทกเข้าที่ท้องของพ่อเลี้ยงอย่างจัง ทำให้ชายฉกรรจ์ต้องจุกและถอยร่น
วินาทีนั้นเอง เอกไม่รอช้า เขาใช้จังหวะที่พ่อเลี้ยงเสียหลักผลักร่างใหญ่ให้ล้มลงกับพื้นอย่างเด็ดขาด จากนั้นก็หันไปคว้าแขนไหม ผู้ซึ่งกำลังหมดแรงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทั้งสองต่างเร่งฝีเท้าวิ่งหนีไปตามถนนดินแดง ทิ้งความมืดมิดและอันตรายเอาไว้เบื้องหลัง
มึงต้องโดนแน่
หลังจากวิ่งหนีมาอย่างยาวนาน เอกและไหมก็มาถึงที่หมาย กระท่อมนาอันคุ้นเคยที่ยกสูงกันน้ำท่วม ยืนเด่นเป็นสง่าท่ามกลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ แสงอาทิตย์ยามรุ่งเช้า เริ่มทอประกายบนเส้นขอบฟ้า ค่อยๆขับไล่ความมืดมิดที่เคยมอบความหวาดกลัวออกไป ไหมซบหน้าลงกับไหล่เอกด้วยความโล่งใจ น้ำตาแห่งความสุขและความเหนื่อยล้าไหลริน เอกมองย้อนกลับไปบนถนนดินแดงที่ไกลออกไป เพื่อให้แน่ใจว่าภัยอันตรายได้ผ่านพ้นไปแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ภายใต้แสงตะวันอันอบอุ่น
แต่พ่อเลี้ยงผู้พ่ายแพ้ในค่ำคืนนี้ อาจยังไม่ยอมจบเรื่องง่ายๆ เงาแห่งการรบกวนและอาฆาตแค้นอาจยังคงตามรังควานเอกผู้กล้าหาญต่อไป
ไปไกลแล้ว
ปลอดภัยนะ
จากนี้ไปหนูจะทำยังไง
พี่เอก หนูไม่มีที่ไปแล้ว หนูขออยู่ที่นี่ด้วยนะ
อย่าห่วงอะไรนะ พี่จะช่วยทุกอย่าง
Alright.
การผจญภัยของเอกกับเพื่อนๆยังไม่จบ ตอนต่อไปจะเป็นตอนอะไร คอมเมนต์กันด้วยนะครับ